สาระ ศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
การเผยแผ่พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้าน และการนับถือพระพุทธศาสนาของประเทศเพื่อนบ้านในปัจจุบัน เรามาดูตัวอย่างการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศลาวกันนะคะ พระพุทธศาสนาเผยแผ่เข้าสู่ประเทศลาวในรัชสมัยของพระเจ้าฟ้างุ้ม พุทธศักราช 1896 ถึง 1914 แห่งอาณาจักรล้านช้าง เนื่องจากมเหสีของพระองค์ คือ พระนางแก้วกัลยา ซึ่งเป็นพระธิดาของพระเจ้าศรีจุลราช แห่งเมืองอินทปัตในอาณาจักรกัมพูชา ทรงเคารพนับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทมาก่อน เมื่อพระนางเสด็จมาประทับที่อาณาจักรล้านช้าง ทรงรู้สึกไม่สบายพระทัย เพราะพบเห็นชาวเมืองเคารพผีสางเทวดา จึงกราบทูลให้พระเจ้าฟ้างุ้ม แต่งคณะราชทูตไปทูลขอพระสงฆ์จากพระเจ้าศรีจุลราช เพื่อมาช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระเจ้าศรีจุลราชจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้อาราธนาพระมหาปาสมันตเถระ และพระมหาเทพลังกา ให้นำพระสงฆ์จำนวน 20 รูป เดินทางไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา ที่อาณาจักรล้านช้าง นอกจากนี้ได้พระราชทานพระพุทธรูป ปัญจโลหะองค์หนึ่ง พระนามว่า พระบาง พร้อมด้วยพระไตรปิฎกและหน่อพระศรีมหาโพธิ์มาถวายแก่พระเจ้าฟ้างุ้มด้วย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทก็เจริญรุ่งเรืองในประเทศลาว และได้กลายเป็นศาสนาประจำชาติไปในที่สุด การนับถือพระพุทธศาสนาในประเทศลาว พุทธศาสนิกชนในประเทศลาว นับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทเช่นเดียวกับประเทศไทย แต่หลังจากที่ถูกครอบงำด้วยการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ พระพุทธศาสนาในประเทศลาวก็ทรุดโทรมลง ต่อมาเมื่อบ้านเมืองคลายความตึงเครียดลงแล้ว ประเทศลาวจึงได้มีความพยายามที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนาขึ้นมาอีก โดยการส่งพระสงฆ์ลาว7รูป พร้อมคฤหัสถ์3คนมาประเทศไทย เพื่อศึกษาแนวทางฟื้นฟูพระพุทธศาสนาขึ้นในประเทศลาว จากสมเด็จพระสังฆราชและพระเถระชั้นผู้ใหญ่ของประเทศไทย